Girl, I just wanna give you my heart. Baby, tell me, why is that so hard? I just wanna give you my heart.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับมินีนะคะ กับช่อง Good Morning วันนี้มินจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมกันเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Girl, I just wanna give you my heart. Baby, tell me, why is that so hard? I just wanna give you my heart. I know this is forward, but I just wanna give you my heart. I don't like much.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Good Morning วันนี้มิ้นพาเพื่อนๆมาสักการะตาไข่นะคะ ตั้งประดิษฐานอยู่ที่วัดสำโรงนะคะเพื่อนๆใครท่านใดสนใจมาบูชาก็มาบูชาได้ที่วัดสำโรงนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะไม่ทั่วถึง เพื่อนๆท่านใดสนใจเข้ามาสักการะหรือว่ามาบูชาตาไข่นะคะ ก็มาได้ที่วัดสำโรงนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสำโรงอำเภอนครศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ เส้นทางนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ก็เข้ามาใน Google ได้เลยค่ะ ก็พิมพ์ไปวัดสำโรงแล้วจะนำทางมาเองนะคะเพื่อนๆ ก็ท่านใดอยากจะ บูชา รูปปั้นตาไข่ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเป็นรูปปั้น นะคะ ก็ ไม่มีเวลาเดินทางไปที่วัดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็ มาเช่าบูชาได้ที่วัดสำโรงนะคะ เปิดให้บูชาทุกวันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือ รูปปั้นตาไข่นะคะ
ที่จำได้ว่ามีเด็กผม ไอ้หมวยที่เรี ลูกผมนะไอ้หมวยนะแต่ก่อนเขาอยู่ศูนย์นะไอ้หมวยลูกอะไร
นี่ก็บรรยากาศรอบๆวัดนะคะนี้มินก็พา เดินมาริมน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้ามวัดสำโรงนะคะ ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งก็เป็นวัดลานตากฟ้านะคะ ก็มีสถานที่เที่ยวไหว้พระได้เหมือนกันนะคะลูกค้า การเดินทางก็ไปมาสะดวกค่ะ เข้าเส้นสารยาพุทธมณฑลก็ได้นะคะ หรือว่าจะมา เส้นห้วยภูนครชัยศรีก็ได้นะคะเพื่อนๆ